เจริญพร เครื่องบัตรพลีสังเวยก็เป็นการเซ่นไหว้อย่างหนึ่ง ในศาสตร์ ของคนโบราณโบราณ คราวนี้การสังเวยบัตรพลีนั้นก็มีหลายอย่างหลายระดับ เราจะสังเวยบัตรพลี ตั้งแต่ชั้นล่าง เรียกว่าพลีกรรมสังเวย ถ้าหากเราจะ บัตรพลีสังเวย แต่ชั้นตั้งแต่ชั้นบนไปตั้งแต่ลุกเทวดาพรหมอากาศเทวดาถึงชั้นอินชั้นพรหมเนี่ยก็เป็นการบวงสรวงบัตรพลีสังเวย จะกล่าวว่าในเครื่องบัตรพลีสังเวยที่เราสังเวยกัน นับตั้งแต่ภูมิเจ้าที่ ธรณี คนโบราณก็จะแต่งกระทง ซึ่งในกระทงนั้นก็จะมีกุ้งผ้าปลายำ มีหมากพลูบุหรี่ดอกไม้ข้าวตอกดอกไม้ เพื่อบัตรพลีเป็นการบอกกล่าวหรือการขอขมา ในสิ่งที่เรากระทำ บางอย่างบางอันซึ่ง คนเราเนี่ย ได้ทำไปแล้ว กลัวความที่จะต้องต้องอาถรรพ์ในสิ่งที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เราก็มาขอ อโหสิกรรม โดยมีเครื่องพลีกรรมสังเวยบอกกล่าว ในสิ่งที่เราทำนั้นให้บริสุทธิ์เจริญพร
ครับสาธุครับ